สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้นะคะเพิร์ทคัดหุ้นมาให้เพื่อนๆได้ ห้า ตัวเนาะแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่คาดว่าจะได้ลงวันอาทิตย์ล่ะ เพราะว่าเราคัดทันตั้งแต่วันเสาร์นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีเวลาทำการบ้านมากขึ้นเนาะจากเดิมที่ลงเช้าวันจันทร์นะคะ สังเกตว่าหุ้นในสแกนที่เพิร์ทคัดมาก่อนๆหน้านี้ มักจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้วิ่งทันทีนะคะ ก็เป็นความจงใจอย่างหนึ่งว่าเอ่อเลือกหุ้นที่ทรงสวย แต่ยังอยู่ในช่วงพักตัวนะคะ แล้วก็จะมีหุ้นที่เป็นทรงเกี่ยวกับการ day trade น่าจะประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวต่อ list เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เราจะหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ ตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนเนาะ ก็คือเราจะมีวันที่จะได้เทรดแค่ สอง วันเท่านั้นเอง วันจันทร์อังคารที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ เพิร์ทก็เลยเลือกหุ้นที่น่าจะถูกใจสายซิ่ง day trade มาวิเคราะห์ให้ฟังกันเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่อยากถือหุ้นยาวๆ ข้ามวันหยุดยาวไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูหุ้นกันก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกค่ะ เอ ไฟว์ อันนี้แบบว่าเป็นตำนานกล่าวขานมากเลยนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะว่าเขายืนลิ่งมาทั้งวันเลยนะ เออไม่ใช่ทั้งวัน เดี๋ยวนะ ทั้งวันไหมแป๊บนึงนะคะ อ่ะโอเค อ่ะเราดูใน time frame ย่อยก่อนนะคะ ย้อนไปเมื่อวันศุกร์ที่ แปด ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าช่วงเช้าจริงๆเขาก็ นิ่งๆ ราคานิ่งๆ อยู่โซนเดิมนะคะ จนกระทั่งช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็เริ่มมีการทำราคา ขึ้นไป นะ แล้วก็ ปิดช่วง เที่ยงครึ่งเนี่ย ไปที่โซนนี้ค่ะ สามจุดสองศูนย์ นะ จากนั้นภาคบ่ายก็ ไปยืนลิ่งอยู่พักหนึ่งนะคะ ที่ สามจุดห้าสอง ตรงนี้ ก่อนที่ ช่วง ห้า นาทีสุดท้าย คือตอนแรกจริงๆดูใน time frame ห้า นาที เราก็นึกว่า ห้า นาทีแหละ จนมีเพื่อนๆมาบอกว่ามันคือ สี่โมงยี่สิบเก้า เลยนะ แท่งนี้ อันนี้ขยายมาที่ time frame หนึ่ง นาที มีการทิ้งราคาลงมานะคะ ทำต่ำสุดที่ สามจุดศูนย์หก เนาะ แต่ว่าก็มีแรงซื้อดันกลับไปปิดที่ สามจุดหนึ่งแปด นะคะ เอาจริงๆแล้วถ้าดูใน time frame day อ่ะ มันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เสียทรงนะ มัน มันยังสวยอยู่เลยนะ มันเนี่ย ถ้าดูโซนนี้ ปึ๊บ เนี่ย แล้วก็ พักทะลุอย่างนี้อยู่เลยนะ แล้วก็วอลลุ่มเยอะมากๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูแท่งที่ ที่เป็นแท่งแดงๆใหญ่ๆตรงเนี้ย ที่เขาทิ้งลงมาจาก สาม สามจุดห้าสอง ลงมาปิดที่ สามจุดหนึ่งแปด เนี่ย จริงๆ วอลลุ่มไม่ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ การเทรดทั้งวัน ขยายจอก่อน ปึ๊บ เห็นไหมคะ สังเกตว่า volume ช่วงที่เขาขึ้นมาช่วงเช้าอ่ะยังเยอะกว่าช่วงที่ทิ้งลงมานะ เพราะฉะนั้น เพิ่มมองว่าคือตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่จอไงก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ดู ticker นะคะ อยู่ข้างนอก แต่ว่าก็แอบเปิดไปเห็นเหมือนกันว่า เฮ้ยเขากำลังทิ้งอะ แต่ถ้ามองจาก volume ลักษณะนี้ก็เดาว่าเป็นการถอด bid เอามากกว่านะคะ ไม่ได้ทิ้งด้วย volume มหาศาลขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าวันจันทร์ลองดูเขาอีกทีก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่ต้องรีบเนาะ ไม่รู้เขาจะมาไม้ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเขาไปต่อเขาอาจจะเปิดสูงขึ้นไหม หรือว่าเปิด gap แล้วก็เนี่ยทำ แท่งเขียวขึ้นไปเลยนะคะ คืออาจจะรอนิ่งๆอยู่อย่างนิสัยของเขาอะ วันที่ผ่านมาใช่ไหมรอนิ่งๆอยู่เนี่ยภาคเช้าแล้วก็อยู่ดีก็ชูดปุ๊ดขึ้นไปเลย หรือว่าถ้าเขายังไม่ไปทันทีเขาก็อาจจะลงมาพักตัว อยู่ในโซนนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะพักให้สวยก็ ไม่ควรต่ำกว่าโซน เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ สองจุดห้าสี่ แถวๆนี้นะคะ แต่ถ้าย่อลึกกว่านั้นก็อาจจะลงมาเล่นแถวๆโซน สอง บาทค่ะ เอาเป็นว่า ใครที่ยังติดอยู่ก็รอลุ้นวันจันทร์ได้นะคะ อย่าเพิ่งใจเสียเกินไปเนาะ ดูตัวต่อมาค่ะ นุสา อันนี้ก็ สวยเลยนะ หลังจากที่ขึ้นแรงๆมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เขาก็ ออกข้างมาทำไซด์เวย์ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทะลุกรอบออกมาเป็นแท่งเล็กๆตรงนี้นะ ความน่าสนใจก็คือเขาสามารถยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งจุดห้าห้า นะคะ ออกกรอบมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล็งแนวต้านถัดไปนะคะ ได้ที่ ส่วนนี้ค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็ไฮเดิมที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะคะ ถ้าวันจันทร์เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าโซน หนึ่งจุดห้าห้า นะคะ ก็มีลุ้นที่จะขึ้นไปต่อนี้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งบิ๊กไว้สูงๆอย่างที่ผ่านมา คือแท่งเขาไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวลองดู แนวรับใน time frame ห้า นาทีสิ เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนะ อ๋อเหมือนเขาเพิ่งมาท้ายตลาดเลยนะ เนี่ยเป็นวอลลุ่มที่ดันเข้ามานะคะ ตอน สี่โมง ช่วง สี่โมงสิบนาทีเนาะ ถ้าเป็นขึ้นย่อยในโซน ห้า นาทีก็ ก็มอง ตรงนี้ค่ะ แนวรับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ความน่าสนใจก็คือเวลาเขาเป็นแท่งเขียวขึ้นมา เล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะมี volume พอสมควรนะคะ บางทีเขาจะวิ่งแรงเลยนะ เป็นแบบแอบขึ้นอะอ่ะดูที่ตัวต่อมาค่ะ ซี พี ดับเบิลยู นะคะ ก็คือหลังจากที่เขาทำ sideway โซนนี้มานะคะ ก็มีการทะลุอันนี้ จากนั้นพัก สามสี่ วันเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้ง big ไว้ขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งนะคะ วันจันทร์ก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปได้นะคะ หรือเขาอาจจะพักตัวอยู่โซนนี้อีก ก่อนที่จะทำการขึ้นต่อ volume ก็ดีเลยนะคะ สังเกตว่าก้อนนี้เป็นก้อนที่มี volume จากโซนที่เป็น sideway มาแล้วก็ volume แห้งนะคะ โอเคมาสองตัวสุดท้ายเป็น ไอ พี โอ นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานเท่าไหร่ถือว่าเป็นน้องใหม่ในตลาดนะ มันเป็นเทรนด์หรือเปล่าว่าเขากำลังเอา ไอ พี โอ ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะคะ อาจจะนำกลับมาเล่นกันช่วงนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ หุ้นใหญ่ๆจะพักตัวอยู่นะ ตัวนี้คือ พี ที ซี เราลืมเขียนชื่อหุ้นตลอดมา เดี๋ยวเราเราเขียนตัวนี้ไว้แล้วกันนะ จึ๊บ อยู่ตรงนี้นะ แต่อันอื่นเดี๋ยวจะใส่แคปชั่นให้นะคะ ยังหาความพอดีอยู่ว่าจะเขียนชื่อหรือเดี๋ยวไปใส่เอาดี อ่ะ อันนี้ก็คือเปิดมาตรงนี้นะคะ วันที่เข้าเทรดวันแรก จากนั้น โอ้โห เป็น big black ทิ้งลงมา เนาะ เด้งขึ้นนิดนึงแล้วก็ไหลลงค่ะ ลง ลง ซึมค่ะ จนมาทำฐานแถวนี้ค่ะ โซน สามจุดสามสอง นะคะ แล้วก็พอไม่หลุดยืนได้ก็มีการทำนี่ค่ะ ขึ้นพักทะลุ แล้วก็มีพัก ตอนนี้ทะลุ และพักสั้นๆ ทะลุอีกรอบนะคะ รอบนี้ วอลลุ่มค่อนข้างเยอะด้วยนะ เพราะฉะนั้นเพิร์ดบอกว่าตัวนี้น่าสนใจทีเดียว แล้วก็ stop loss ถ้าวางแผนการเล่นโซนนี้นะคะ ก็สามารถใช้ stop loss โซนนี้ได้ค่ะ สี่จุดศูนย์สี่ เป็น อ่ะ ตี สี่ บาทแล้วกัน stop loss ในคลื่นย่อยนะคะ ก็ถ้าจะให้ขึ้นแรงๆก็ไม่ควรจะหลุดโซนนี้นะคะ ลองเอาไปเฝ้าดูนะ ถ้าดูใน time frame ห้า นาทีใช่ไหมคะ ก็จะเห็นแนวรับที่ชัดๆเลยตรงนี้ค่ะ สี่จุดสองแปด นี่ก็เพิ่งมาดันท้ายตลาดเหมือนกันนะเนี่ย คือช่วงเนี่ย สี่โมง สี่โมงสิบ ดันจาก สี่จุดสองแปด นะคะ ขึ้นไปทำไฮที่ สี่จุดห้าแปด แล้วก็ปิดที่ สี่จุดสี่หก ค่ะ โอเค ตัวต่อมา ตัวสุดท้ายนะคะ Depend เนี่ยทรงเหมือนกันเลย เขามาด้วยกันหรือเปล่า เขาน่าจะเข้าพอๆกันด้วยนะ เพราะว่าดูจากระยะแล้วนะคะ ขอหัดเขียนชื่อ เขียนยากด้วยอันเนี้ย ยาวใช่ อันนี้เป็นตำนานตอนเข้ามา เข้ามาวันแรกเปิดราคา ceiling ยี่สิบสองจุดห้า จากนั้นปิดไปที่ สิบสองจุดเก้า นะคะ ใครดอยอยู่ก็คือไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเขาไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะ จนเนี่ย คิดว่าเหมือนจะยืนตรงนี้นะ โซนนี้คือกี่บาทเอ่ย แปดจุดเจ็ด ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวตีเส้นไว้ แปดจุดเจ็ด แต่ก็หลุดลงมาอีกนะคะ มาทำโลที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า แต่สิ่งที่อยากให้ดูนะคะ วันนี้ที่เลือกมาก็คือตรงนี้ เราต้องซูมเข้าไปนิดนึง จะเห็นว่าเขาเริ่มมีการกลับตัวแล้วนะ จากโซนล่างนะคะ ตึ๊บตึ๊บ ขึ้นพักทะลุรอบแรก พัก แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทะลุที่ แปดจุดสามห้า พร้อมวอลลุ่มนะคะ อันนี้ดันตั้งแต่เช้าเลยแหละ ไปทำไฮที่ แปดจุดสี่ห้า เนาะ ก่อนที่จะ อ่ะ มีแรงขายลงมานิดหน่อยนะคะ ปิดที่ แปดจุดสามห้า ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ เล็งต้านแรกที่ แปดจุดเจ็ด ก่อนเลย ถ้าวางแผนการเล่นโซนนี้ก็ใช้ stop loss แปด บาทได้ค่ะ แล้วก็แนวต้านถัดไป เก้า บาท สิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้ามันไปไกลกว่านั้นอีกเนี่ย จุดที่น่ากลัวก็คือโซนนี้ค่ะ สิบสองจุดแปดจุดเก้า เนี่ยแหละ ไม่ใช่อะไรวันก่อนที่ทำคลิปเรื่อง volume by price นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู คือคานมันยาวแบบยาวยาวที่สุดแล้ว ยาว เนี่ย เอาให้ดู แสดงถึงความว่ามีคนติดหุ้นอยู่โซนนี้เยอะมากนะคะ โซนเนี่ย สิบสองจุดเจ็ด ถึงจุดเก้าเนี่ยค่ะ นะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ง่ายๆก่อนให้เขาผ่าน เก้า บาท สิบ บาทไปก่อนนะคะ แล้วถึงโซนนี้ก็ระวังด้วยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะ สำหรับ ห้า ตัวที่เพิร์ทเลือกมาวิเคราะห์ให้ฟังในวันนี้เนาะสำหรับคลิปที่แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์ติชมให้กำลังใจกันมานะคะ เพิร์ทก็พยายามปรับปรุงนะ แล้วก็จะทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆไปค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ติดตามช่อง Money Hero ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รีบมาอัดก่อนไปทำงาน